ไม่ติดบอก
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟก
ไฟเยอะด้วย
ติด
กอกนะคะ วันนี้เราจะมารำให้คุณเปิ้
ไม่ใช่ไฟ
มาแม่มา
ลนะคะ
น้อยๆไฟเยอะ
แม่มา
มาเอ็น ชุดที่เลยบอกเหรอ
อืม
เอาที่แล้วเนาะ
อืม
หมดแล้วบอกเอ็น
ยังอยู่ยังอยู่
นี่ครับโอ้โหป้าเผาจนร้อนอ่ะ
สวัสดีช่องเสือพาไปสมอนชาแนลด้วยนะ
อาจจะร้อนมือหน่อยนะ
ใช่แล้วเราก็ต้องเอานั่น
อาจจะเผามือนะครับ
เอ็นต้องเอาอันนั้น น่าจะร้อนนะมึงเอ็น
ทนเอาถ้าเขาทนไม่ได้เขาจะร้องเอง
อ้าวก็ว่าไปเนาะ ได้หรือยังเนาะเอ็นเนาะ
ได้แล้วค่ะ
จบ
จบ ตอนนี้ก็จะจุดธูปนะคะเดี๋ยวไปจุดธูปเดี๋ยวไปไหว้ด้วยนะคะพี่เปิ้ล
มาค่ะมา มาเลยค่ะ
ไป
นะโมตัสสะ
นี่นะครับเริ่ม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บูชานะครับบูชาปู่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โอ้โห โอ้โห
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสักกาเรนะชัยยะชัยยะยศวรรณ
อืม อืม
ราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ขอให้องค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะคะ จงขอให้คุณเปิ้ลนะคะทำธุรกิจค้าขายนะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
นะครับ FC เปิ้ลนะครับ
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
อือ
แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเลยนะคะเนาะ
นี่นะครับ
สุขภาพร่างกายด้วย น้องน้ำมนต์มาหรือยัง
เดี๋ยวไม่มีวี่แววเลยแม่
ไม่มีวี่แวว
ไม่มีวี่แววว่าจะมา
เห็นแกแต่งตัวมาแล้วนะเมื่อกี้นี่
น้องน้ำมนต์
ก็เดินออกไปแล้วค่ะแม่ นู่นเขาเดินไปทางโน้นนะแม่
มาสี่คนก่อนเนาะ
ค่ะ
เดินไปนู่น
สี่คนก่อน
น้อยลำโพง
ลำโพงเปิดเลยทางนู้น
ขอบคุณพี่เปิ้ลที่ให้พี่แอนรำด้วยครับขอบคุณมาก
เอาเปิดอยู่ทางโน้นใช่ไหม
ตัวเดียวเพียงเดียวฮะนะ แม่ผู้ใหญ่ขอพรแล้วบอก
มาล่ำแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวก็จะตีให้
ฮะ ล่ำแล้วนะ
โด่งดัง
นี่ปฏิทินตรงพ่อ แล้วไป
โอเคค่ะ
ที่ปฏิทินน้ำรอบนี้รอบแรก ไปสองได้ไหม นับไปสมอนนับไปผูกจ้ะนะไปคนผูก เราเลยล่ำสองรอบหน่อย วะเยอะนะคะเดี๋ยวแม่เราบอกเองไม่ล่ำเดี๋ยวแม่ไปเอาคนละคน
ต้นแล้วแม่
โคตรดูเฮ้ย นี่งานโคตรอยู่ ดูนะ สี่มันแปดคนค่ะยาย สองรอบ
อ้าวลำโพงยังบ่มา
นุ่นมาพ่อมาอยู่ฟ้าคุณนะแอน มันระเบิดเวลาสะก้อนแล้วเนาะพอดี ไอ้ที่นั่นพูดแค่พี่น้องว่ะ เอาว่าแขนมึงดูฮะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวจะเออนั่นหน่อยเออสมอนก็ขยับไปอยามานั่นใกล้กันล่ะ
อ้าวนะโมตัสสะ
โอ้เม็ดลูกพ่อเดี๋ยว ไปเอาเม็ดไปลูกไป โอ้แม่มีเม็ดแล้วครับไม่ต้องไปแม่เตรียมพร้อมตลอด
เออ บ่ได้ติดมาเลย
โอ้มาแล้ว ก็แม่ฮอดเลย ไม่เอามาคือเห่าเนาะมันไม่ได้
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
อือหือแดดส่องเลย
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มาบันดล
กล้องอยู่ข้างหลังนะโอ้สวัสดีครับ FC ครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น
ถ่ายคลิปก่อน
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ยวบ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  ยวบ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 
ยกยวบแล้ว
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่ก็เดี๋ยวลุงหว่าง ทำคลิปก่อนเด้อ FC เดี๋ยวลุงหว่างทำคลิปก่อนนะครับ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
คนที่สองให้ยายลอง
ครับผมสวัสดีค
ค่ะ
เอาสินะน้ำมันมาเอาฟังแบบนี้
โอเคค่ะ
ลองได้ไงล่ะ
อันนี้คือชุดแรกนะคะต่อไปก็ชุดที่สองนะคะ
มันจะขึ้นบ่ ย่าซี่ล่ะ
จ้านะคะ พอดีเน็ตหมุนค่ะ
นี่เขายังเข้าอยู่นี่
แม่จำลอง
นะคะ เน็ตหมุนนะคะ
มาตื่น เรียบร้อยก่อนหนู
ต่อไปก็เป็นชุดที่สองนะคะ
ก็เอาชุดท้ายสิ
นะคะ ชุดที่สองนะคะพี่เปิ้ลเนาะ พี่เปิ้ลหนีไปตรงไหนแล้วนะคะ
ชุดที่สองก็ยายจำลอง
อ่า
ตอนนี้ก็จะมีชุดที่สองอยู่นะ
ยายใส
ค่ะ
ครับ
แม่จำลองยายคำใส
เอาเอ็มดูพันแม่ชะแม่นะมีได้บอกโฮบอก
เอ็มเด้อ
อ๋อเอ็มดูเอ็มนี่เขาดีอ่ะ อันเอาเรื่องแม่นั่นน่ะที่ว่าจะก่อนให้ช่วยจะบอก แล้วก็ยายคำใสแล้วก็